ออนไลน์ จำกัด มหาชนนะครับ ท่านผู้บริหารทั้งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทาง Business Online จำกัด มหาชนนะครับ ที่มาร่วมนะครับใน งานลงนามข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาการเรียนการสอน และทักษะของนิสิตด้านนวัตกรรม ส่งเสริมความรู้ใหม่ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และบริษัท Business Online จำกัด มหาชนได้ร่วมมือกันในการพัฒนาการเรียนการสอน ตลอดจนทักษะของนิสิตด้านนวัตกรรม การใช้ฐานข้อมูล เพื่อสร้างสรรค์งานวิจัยและองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของนวัตกรรม และธรรมาภิบาลที่ดีนะครับ ซึ่งพิธีในวันนี้ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่จะตอกย้ำถึงความร่วมมือกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับ ในลำดับนี้ครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยการขอเรียนเชิญ ท่านอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ดรบัณฑิต เอื้ออาภรณ์ กล่าวเปิดงานครับ ขอเรียนเชิญครับ
คุณแจ็ค มินอินทเนศ ผู้บริหารบริษัท Business Online จำกัดมหาชน ผู้บริหารมหาวิทยาลัย แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเองรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมากล่าวต้อนรับทุกๆท่าน ในงานบันทึกข้อตกลงข้อตกลงความร่วมมือระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และบริษัท Business Online จำกัดมหาชนในวันนี้ โดยความร่วมมือนี้จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาการเรียนการสอน ส่งเสริมการสร้างองค์ความรู้ใหม่ และพัฒนาทักษะด้านนวัตกรรมของนิสิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ สามประการหลักๆ ภายใต้ vision ที่เรากำหนดไว้ก็คือ Innovations for Society ยุทธศาสตร์ สาม ประการหลักก็คือเรื่องของการพัฒนาผู้นำแห่งอนาคต การสร้างนวัตกรรมและงานวิจัยคุณภาพ และการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน สามหมุดหมายหลักนี้ก็เป็นตัวที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ใช้เป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยในช่วง สี่ ปีนับจากนี้ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ข้อตกลงความร่วมมือระหว่างจุฬา กับบริษัท Business Online จำกัด นอกจากจะช่วยตอบโจทย์เป้าหมายยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย แล้วจะสามารถนำไปสู่การทำประโยชน์ให้แก่สังคมได้ด้วยนะครับ โดยความร่วมมือนี้จะช่วยพัฒนาทักษะด้านนวัตกรรมของนิสิต ปรับตัวให้ทันกับโลกยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเหลือเกิน นอกจากนี้ฐานข้อมูลซึ่งทางบริษัท บี โอ แอล มีอยู่นั้นเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์งานวิจัยอันเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและก็สถาบันศึกษาตลอดจนสังคมต่อไป วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานณที่นี้กระผมขอเปิดงานณบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณศาสตราจารย์ดรบัณฑิต เอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับลำดับต่อไปอย่าง